สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคน เดินเข้าไปดู ถ้ำธารลอดใหญ่ นี่ตรงนี้เป็น หินย้อยมีน้ำตกไหลลงมาจากด้านบนด้วยนะครับ ดูตรงนี้นี่ โคตรสวยเลย ถ้ำธารลอดใหญ่นะครับ อลังการมากเลยอะข้างล่างมี มีน้ำตกไหลลงไปด้วยอะ โคตรเจ๋ง ในบริเวณ ถ้ำธารลอดใหญ่นะครับ ก็จะมีลำธารเนี่ย ไหลผ่าน ทะลุตรง อุโมงค์ถ้ำเนาะ ไหลออกไปนะครับ เป็นลำธารนะ น้ำใสนะครับ อากาศด้านในนี้เย็นสบายมากเลยทุกคน